ให้พี่น้องมาบีบข้าวปุ้นนี่ โอ้ อ๋ออ๋อนี่ หอม ซิมซิมซิมโอ้ นัว กินมันเบิดนั่นน่ะผมเห็นผู้หนึ่ง คือยูทูบเบอร์เลยเดี๋ยวผมพาไปหา
บ่อยู่ไสอะ อยู่ไสลูก
อยู่แถวๆห้องอะแล้วมานั่งกินอยู่นะ
อ้าวเพิ่นก็มาว่ะ
ให้พี่น้องมาบีบข้าวปุ้นนี่เข้ามาในๆเลยครับนี่สวัสดีครับยินดีอร่อยนัวมื้อนี้ข้าวปุ้นจวดครับบ้านนาดบ้านคำแค่คือเก่าครับผมทางลัดเขามาปลาเอา โอ้ อ๋ออ๋อนี่ ราคากำลังดีจักบาทก็ครับ ถั่วละ40 บาทมีน้ำปนกับน้ำแจ่วนะครับ นี่เอา ถาฟูขึ้นมาบัดนี้ เด้เริ่มฟูแล้ว นี่มักหลายมักหน่อยก็จะคนใส่ของเพิ่นเบิด <laughs> หม้อเดียวกันเลยเนาะอยากเฮ็ดก็เลยขอเพิ่นเฮ็ดเบิ่ง กระดำกระดำ อ่ะหน่อยนึง นี่ ลวกบ่ต้องสุกหลายดอก โอ้เส้นกำลังงามเลย เนี่ย เรียบร้อย โอ้ ไปปรุงครับ นี่น้ำปนโอ้ขายดีนะสิเบิดแล้วครับ ตกมาแต่เว้นนะครับ มาแต่เว้นมาแต่เว้น นี่ อันนี้น้ำปนครับผมมาแก้วกับแก้วราด หอม ได้ละ เดี๋ยวซิมให้เพื่อนกัน ซิมซิมซิมโอ้ นัว แต่แสบแห้งยืนกินแล้วมึงหนึ่งนะ เนี่ย สี กินไหมแม่จัดการรวด ถ้วยละ40 บาทพ่อกินนี่เนาะ
แม่น
พ่อเพิ่นเป็นน้ำปนบ่มีให้แก้วบ่มีน้ำแก้วอย่างเดียวที่มีปนให้น้ำผักเขาก็ลวกได้ มา
มีเครื่องปรุงพร้อม
แล้วมีตำฮุงนำนี่นะ ตำข้าวปุ้น อ่ะ
แม่บ่ปรุงเลยนะมันพอดีละ
เพิ่นเฮ็ดนัวละ
อันนวลมันได้การรสกินได้รส
อืม ขิงกระไส้ได้เป็นตอนเลย เกือบสมัคร แสบหลาย
โอ้บีบใหม่ๆฮ้อนๆพี่น้อง ยายมากินหลายเทื่อแล้วติดใจเลยมาเรื่อยๆ
กินมันเบิดนั่นน่ะ บ่เบิด
บางสามมือทางหลังก็มาอยู่มาแอบเบิ่งเพิ่นบ่อยู่เพิ่นปิดร้าน <laughs>
มันผักแหนมน้ำนะครับ บักพริกเมือด หอม
แม่สิกินทั่ว เส้นมันเหนียวเหนียว
ฮะ เหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่มดี
เส้นไหม บีบแล้วก็กินเลยแต่ว่าอยู่บ่ได้โดนแน่นอนเส้นแบบนี้ พอเขากินเบิดก่อน
แม่น อยู่บ่ได้โดนกินเบิดก่อน บีบแล้วตักใส่เอาใส่ถ้วยมาจั่งค่อยกินอย่าลงไปกินแล้วเด้อลูก บ่แม่นสิลงไปกินในหม้อเด้
แม่ฟ้าวบ่ ผมกับบ่ฟ้าวคือกัน
<laughs> ไปยังฝ่าวไปยังค่อยกิน
เอ้า มันฟ้าวกับตัวน้องกินไม่หมอเด้
คันฝ่าวลงไปกินในหม้อแล้วติ คันฮ้อนก็โตนสาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสาก็อยู่ใกล้ๆ
โอ้ ไปโตนซาเพิ่นเลิกขึ้นยังเพิ่นสูบตั้ง3 มื้อได้ปลาหลายหลายพี่น้อง ถามเพิ่นละ เห็นเพิ่นโพสต์อยู่สูบ3 มื้อได้ปลาบักหลายหนึ่ง
เพิ่นว่าได้ปลาหลายบ่
ปลาธรรมศาสตร์มาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเลย กินกระส่ายเพิ่นก็ปลูกเอาหัวกระส่าย จากธรรมศาสตร์ ที่เขามาอยากจักหน่อยได้ผู้ใดอยู่หนองคายเธออยากมาซิมเนาะ เขามาทางบ้านนาดบ้านคำแค่ข้าวปุ้นฮ้อนบ้านนาดคำแค่เลย
ข้าวปุ้นฮ้อนเก้อ้อยจังซี่มันสิรู้จักแล้วดอก
แม่น
มาเด้อพี่น้องแวะมากินเด้อเหนียวนุ่มดีอีหลี
สำหรับคนมักหรือว่าเนาะ
ผู้ใด
ผู้ใดมัก
มักสายข้าวปุ้นมาโลด
ข้าวปุ้นจวด มันก็บ่ได้ว่าอันหยังก็ พี่น้องตามมาคือมาหาบ่พ้อจังซี่นะครับเพิ่นอันนั้น เพิ่นหาก็เปิดใหม่บ่จักปีแล้วครับ 2-3 ปี <laughs> ใหม่บ่ เพิ่นอยู่ในซอยครับผมก็เลยหายาก จักหน่อยแต่ก็นัวเพิ่นอยู่ในปนเพิ่นเฮ็ดนัวดีอยู่ เดี๋ยวผมไปหาของหวานกินก่อนแล้วมีของหวานน้ำอยู่ นี่มีของหวานน้ำครับผมมีซุมือป่ะครับมีทุกวันครับผมแก้เผ็ดว่าสั่นโอ้แล้วเข้าใจคิด นี่โอ้ขอบคุณครับผมใส่น้ำแข็งน้ำ กินปรุงเผ็ดๆแล้วก็มาเอาของหวาน ถ้วยละ20 บาท นี่20 บาท นี่กะทิเขาเอิ่นยังร่วมมิตรป่ะครับ
จ้ะ
รวมมิตร
กะทิสด
กะทิสดเดี๋ยวเอาให้ยายเตี้ยน้ำอันนึง
จ้ะ
ครับ
ให้เบิดทุกคน
ให้ทุกคนเลย เพิ่งยังเลี้ยงให้เราป่ะครับเอามาเลี้ยงหนองคายวะเนี่ย
อันนี้กองเปล่าจ้ะ
อ๋อกองเปล่า เฮ็ดผึ่งน้ำบ่ขายน้ำผึ่งมาดิ พี่น้องผู้ใดสนใจน้ำผึ้งติดต่อเจอ้อยได้นะครับ <laughs> ยังขายอยู่บ่ละตี โอ้ได้แบบนี้เลย นี่ครับ โห จะแซ่บอยู่ เดี๋ยวเอาบวงน้ำ สอง สาม สี่ ป่ะแม่ของหวานของหวาน เอาไหน
อืม
เอาน้ำแข็งบ่
มีของหวานหมดว่ะ
มีถ้วยละ 20 บาท
โอ้ น่ากินน่ากิน
ไม่ต้องหนากินเลยกินแล้ว
มีทั้งของหวานของคาว
เอาอันนี้ เอา ของแม่ของเอาซีนี่
แล้วมากินข้าวปุ้นก่อน
กินรสของกินของหวาน
มันกำลังแซ่บอยู่
อันนี้ของพี่น้องครับผม มาเอาเด้อครับมันทีละลายก่อนบุ้ยบอกคือ เอาบวงกัน ตักข้าวปุ้นกินเลยได้บ่ เพิ่นว่าเนาะมันเดี๋ยวมันก็ลงท้องคือเก่าว่าติ
กินกันร่วมกันเข้าไปเลยยังไงก็กินคือเก่าติ
อืม อืม ก็บ่ย่อยใส่ของ
เดี๋ยวมีคนให้น้ำแข็งละลายก่อนก้อนใหญ่
ผมเห็นผู้หนึ่ง คือยูทูบเบอร์เลยเดี๋ยวผมพาไปหา
บ่อยู่ไส อยู่ไสลูก
อยู่แถวๆห้องอะแล้วมานั่งกินอยู่นะ
อ้าวเพิ่นก็มาว่ะ อ๋อ
แซ่บบ่โอมี่
แซ่บแซ่บกินจนเบิดจนเกลี้ยง ขอบคุณสำหรับของหวาน
บาทผมบ่ให้ฟรีเด้อ20 บาท
รู้ไหม มาอยู่
แซ่บเลยเนาะ ยังมาเอาโทรศัพท์ไปซื้อปะครับหายายเตี้ยกัน อ่ะถ่ายรูปนะ เอาถ่ายรูปยิ้มยิ้มหนึ่งสอง ขอ mini heart นะ เอาให้ยิ้มบ่แม่นให้ให้แหม
เอายิ้มสุดสวยล่ะเนี่ย
สวยสุดแล้วคือจังคนให้นี่แหม ไปอิ่มแล้วครับไอพี่น้องแซ่บอยู่ ข้าวปุ้นข้าวปุ้น40 บาท
ข้าวปุ้นแล้วก็ตบด้วยของหวานพี่น้องแซ่บอยู่
ข้าวปุ้นฮ้อน แม่น
เอาคลิปนี้ก็พอกันเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปใหม่มากินเด้อพี่น้องมาแวะกินเด้อกินเฮ็ดกินแหน่ออกไปหากินข้างนอกแหน่พาพี่น้องมาบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เบิ่งแม่กับลูกขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ให้อยู่ดีกินดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงบ่เก็บบ่จนเนาะพี่น้องเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้ออย่าลืมมากินข้าวปุ้นเด้อพี่น้องแซ่บ
อย่าลืมกันนะ ครับ